And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดที่โหดที่สุดใน eFootball 2022 นะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคิวของกองกลางตัวรุก AMF นะครับผมที่ทุกคนได้โหวตกันเข้ามานะครับจากประสบการณ์ตรงที่ได้เล่นเองหรืออาจจะพบเจอคู่ต่อสู้นะครับ ไปดูกันเลยมีใครบ้าง เริ่มต้นกันที่อันดับที่ 10 นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับสำหรับการจัดอันดับมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยก็มีหลายคนนะครับผมที่สามารถเล่น AMF ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเปิดโหวตให้สามารถเล่นนอกตำแหน่งได้นะครับอันดับที่ 10 เป็นสตีวีจีโอ้โหนี่ฮะถ้าเกิดจับมายืนเป็น AMF นะครับได้ผลโหวตไปทั้งหมด 12,366 คะแนนนะครับสำหรับสตีเวนเจอราร์ดนะครับผมเปิดก็ได้ยิงก็ดีนี่ไง <laughs> ปัจจุบันในฐานข้อมูลนะครับผมก็จะมีเจอราร์ดอยู่ด้วยกัน 3 ร่างนะครับผม 2 ร่างเป็นร่างเลี้ยพูนะฮะซึ่งเราได้ชดเชยจากPES 2021 นะครับแล้วก็ 1 ร่างนะครับผมเป็นร่างทีมชาติอังกฤษนะครับเป็นนักเตะระดับ Legendary Card นะครับผมจุดเด่นของสตีเวนเจอราร์ดนะครับคือเป็นนักเตะที่ยิงไกลยิงสะใจนะครับผม Kicking Power สูงมากนะครับสกิลยิงไกลสนับสนุนครบครันนะครับแล้วก็เปิดบอลยาวแม่นยำมากนะครับผมมีสกิลสนับสนุนในการวางบอลยาวด้วยนะครับ playing style ของเขาเป็น Box to Box นะแต่ถ้าเกิดว่าใครจะจับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก AMF นะครับก็จะเป็น Off Style ไปนะครับ Box to Box จะแสดงผลที่ CMF ครับ อันดับที่ 9 ครับเป็นหนึ่งในสมาชิก 3 ฐานเสือดัชนะครับลุดกุลิตเจ้างูเก่งกอง ได้ผลโหวตไปทั้งหมด 12,789 คะแนนนะครับ ตอนนี้ใน Database นะฮะก็จะมีลุกุลิตอยู่ 2 ร่างนะครับ เป็น Legendary Card ของ AC มิลานซึ่งเราได้ชดเชยนะฮะจาก PES 2021 นั่นเองนะครับผมลุดกุลิตเป็นนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่นะครับ แต่ว่ามีความคล่องตัวในระดับหนึ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะการควบคุมบอล ball control นะครับ จับบอลแล้วพลิกแล้วหมุนแล้วยิงตุ้มเข้าให้ และที่สำคัญนะครับผมตำแหน่งหลักของเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก AMF ก็จริงนะฮะแต่ว่าสามารถยืนได้ทุกตำแหน่งทั่วสนามยกเว้นประตูอะทุกคน ตูมเข้าให้ <laughs> ยืนได้หมดนะครับกองหน้ามิดฟิลด์ปีกนะฮะแล้วก็เซนเตอร์แบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับค่าพลังเนี่ย90 บวกหมดเลยนะครับไม่เชื่อลองทำเวลตันแล้วเอาไปยืนดูนะครับยืนได้หมดจริงๆนะครับยกเว้นประตูนะครับผมสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับ classic number 10 จะแสดงผลที่ SS AMF และ CMF นะครับตูมเข้าให้เท้าซ้ายของเจ้างูเกงกองครับตัว meta ของฟีฟ่าเลยนะ อันดับที่ 8 ครับ เป็น hole player จากเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งเข้าประกวดนะครับบูโน่ แฟร์นันเดสนะครับผมนี่ปัจจุบันก็มีฟีเจอร์ออกมาทยอยทยอยออกมานะครับผมเดี๋ยวก็คงมีออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับบูโน่ แฟร์นันเดสที่เป็น feature player นะครับผมยิ่งเป็น partner นะครับผมบูโน่ได้ผลโหวตไปทั้งหมด 2,978 คะแนนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ เป็น hole player นะครับ สอดแทรกสอดขึ้นมาทำประตูได้บ่อยมากนะครับบูโน่จะมีจุดเด่นในเรื่องของความคล่องตัวนะครับผมครองบอลดีนะครับผมผ่านบอลดี เปิดบอลดี ยิงไกลก็ได้นะครับ ดูจังหวะนี้ครับ สะดุดนิดนึงแล้วซัดตูมกูให้ แล้วโดยเฉพาะใน eFootball เนี่ยบูโน่ ฟ r นันเดสนะครับมี stamina สูงขึ้นด้วยนะครับทำให้สามารถยืนระยะได้ครบ 90 นาที ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานเขาหนักจนเกินไปนะครับผม hole player เนี่ยจำเป็นมาก ๆสำหรับสาย possession game เลยนะ ใครเล่นสาย possession game เนี่ยควรจะมี hole player ติดตัวไว้ด้วยในทีมนะครับตูมเข้าให้สอดแทรกสอดแทรกสอดขึ้นมายิงเติมขึ้นมายิงตลอดนะครับขยันเติมเหลือเกินนะครับสำหรับ hole player แล้วถ้าไปเล่น quick counter นะครับในแพ็กแมนยูนะถ้าเกิดใครซื้อแพ็กแมนยูมาแล้วบูโน่เนี่ยโอ้โห quick counter ด้วยบูโน่ด้วย hole player ด้วยนะครับ เติมทั้งเกมฮะไม่มีหมดด้วย อันดับที่ 7 ครับก็เป็น hole player อีกหนึ่งคนที่นิยมมาก ๆ เลยนะครับผมดูจังหวะนี้ก่อนกูตัวเอ๋ย ลูกนี้ขอนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปจะจัดอันดับผู้รักษาประตูนะครับ อย่าลืมโหวตกันที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะครับอิเนสตาได้ผลโหวตไปทั้งหมด 13,860 คะแนนนะครับ ปัจจุบันใน Database เนี่ยก็จะมีตัว Legendary นะฮะ2เวอร์ชันนะครับผมได้ชดเชยจาก PES 2021 นะครับ แล้วก็ตัว Standard นะครับผมเป็นร่างที่เขายังไม่ได้แขวนสตั๊ดนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความคล่องตัวสูงมากนะครับผมถึงแม้ว่าตำแหน่งจะเป็น CMF นะ แต่ก็มีหลายคนนิยมจับมายืนเป็น AMF แล้วถ้าอัพดีๆ อัพถูกสายนะครับยืน AMF เนี่ยตันร้อยได้นะครับทุกคนโหดจัดบอกเลยนะครับ ความคล่องตัวสูงมากนะครับ balance สูง การครองบอลดีมาก killer pass สวยๆ เยอะมากนะครับผมและที่สำคัญเป็น hole player ไง hole player มันดีนะฮะสำหรับสาย possession หรือสายอื่นๆก็เช่นกันนะครับผมใครไม่เติมผมเติม ใครไม่หมดผมหมด เอ้ยไม่ใช่ ใครหมดผมไม่หมด แล้วเอามายืนเป็น AMF เนี่ยเสียบอลยากมากนะครับ มีความคล่องตัวครองบอลกับเท้าดีมากนะครับ แล้วรอจ่ายไง คือถ้าเกิดใครที่ชอบแบบสายครองบอลจ๋าๆนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ และยิ่งเป็น hole player ด้วยนะครับ มี outside curler ด้วยนะฮะ ยิงปั่นก้อยสบายเลยครับแอนเดสอินเนสตา อันดับที่ 6 ครับนี่เป็นแชมป์ของคลิปที่แล้วนะครับ คือจัดอันดับตำแหน่งปีกไปเนย์มาร์จูเนียร์ครับได้อันดับที่ 1 ในตำแหน่งปีกนะครับ และตำแหน่ง AMF เนย์มาร์ก็มีความนิยมมากนะครับ ได้ผลโหวตไปทั้งหมด 14,778 คะแนนนะครับผมเนื่องจากว่า playing style ของเขาเป็น Creative Playmaker นะครับ เป็นตัวทำเกมเป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับ ซึ่งความสามารถของเนย์มาร์เอามายืนเป็น AMF เนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากอีกด้วย ถ้าเกิดไม่ได้จับยืนปีกนะ มีปีกที่มีความเร็วสูงก็จับเนย์มาร์มาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกไปเลยนะครับผมมีความคล่องตัวสูงมากนะครับ เทคนิคแพรวๆในการครองบอลจ่ายบอลก็ได้ ยิงปั่นก็ดีนะครับสำหรับเนย์มาร์ครับผมเท้าซ้ายเท้าขวาเท้าหน้าเท้าหลังเท้าหน้าเท้าหลังไม่น่ามีนะ <laughs> เทคนิคแพรวๆนะครับความสามารถเฉพาะตัวดีมาก double touch เนี่ยลูกขากินนะครับผมเอามายืนเป็น AMF เนี่ยคือก็เสียบอลยากเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับอิเนียสตาเลยนะเพราะว่าเขาครองบอลดีมากนะครับผมแต่ว่าเรื่องของการยิงไกลเนี่ยอาจจะยิงเบาหน่อยนะครับเน้นเทคนิคเน้นความสามารถในการครองบอลแล้วก็เน้นยิงปั่นมากกว่าที่จะยิงแบบรุนแรงนี่มาก็มีทั้ง Legendary Card Feature Player นะครับแล้วก็ Standard Player ครับ อันดับที่ 5 ครับผมนี่ก็เป็น hole player อีกหนึ่งคนนะครับผมโยฮันคลัฟโยฮันครอยฟแล้วแต่จะออกเสียงนะครับผมนักเตะเทวดาครับผมได้ผลโหวตไปทั้งหมด 15,219 คะแนนนะครับถึงแม้ว่าตำแหน่งหลักของเขาจะเป็นหน้าต่ำ SS นะครับแต่ก็ยืน AMF เนี่ยได้รับความนิยมมากกว่าด้วยซ้ำนะครับสำหรับโยฮันคลัฟนะครับผม hole player มันแสดงผลทั้ง SS CMF แล้วก็ AMF ด้วยนะครับผมเติมขึ้นมายิงสอดขึ้นมายิงและถึงแม้ว่าเขาจะมีรูปร่างที่สูงนะครับผอมแต่ว่ามีความคล่องตัวสูงมากนะครับเทคนิคแผ่วพราวเช่นกันนะครับผมดูจังหวะนี้ครับ turn ใส่ซะเลยครองบอลดีมากนะครับเหมาะเลยสำหรับ AMF นะครับเป็นตัวที่พักบอลดีเป็นตัวที่ครองบอลไว้กับเท้าดีนะครับรอจ่ายดูฮะหลอกให้หมุนหลอกให้งงนะครับกองเต้งงไหมแล้วขอบอลคืนครับเราขอ turn อีกหนึ่งดอกครับไปต่อไม่รอแล้วนะแล้วยิงโอ้โหแต่ stamina ก็อาจจะหมดหน่อยในช่วงท้ายนะครับ <laughs> อ่ะไปขอฝากหน่อยโยฮันครัฟนี่ก็ติดตำแหน่ง CF มาด้วยนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับล็อกวนเข้ามาแล้วยิงนิ่มๆเลยครับผมนักเตะเทวดาลูกคาดไม่ถึงเนี่ยเยอะเหลือเกิน อันดับที่ 4 ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่เปิดโหวตแล้วเนี่ยเล่นได้หลายตำแหน่งแล้วก็ติดอันดับมาเกือบทุกตำแหน่งที่เขาเล่นได้ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกขวาก็ติดนะครับหน้า CF ก็ติดนะครับผมหน้าต่ำก็คงติดนะตอนนี้ AMF นะครับผมก็ติดมาได้ผลโหวต 15,273 คะแนนนะครับเลโอเนลเมสซี่ครับผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าเมสซี่เนี่ยมีความสามารถในการครองบอลที่เลิศหรูอลังการอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอามายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นตัว playmaker นะครับมันก็โคตรเหมาะอยู่แล้วนะครับดูลูกนี้ก่อนเลยวิ่งเข้ามาแป แล้วเอาคืนท่าดีใจหน่อยครับเมื่อเลโอเนลเมสซี่ใส่ท่าดีใจของคริสเตียโนโรนัลโดแปลงร่างซะหน่อย ต้องบอกก่อนนะครับว่าบางคนแนะนำให้เปิดโหวตแบบตรงตำแหน่งนะครับแต่ในความเป็นจริงในการไปใช้งานเนี่ยเราไม่ได้แบบเอาไปยืนตรงตำแหน่งกันทุกแมตช์ไงแล้วส่วนใหญ่ไม่ได้ยืนตรงตำแหน่งกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวรับฟังไว้นะครับการจัดลำดับคลิปต่อๆไปเนี่ยอาจจะเป็นการโหวตแบบตรงตำแหน่งนะครับแต่สำหรับรอบนี้ขอแบบไม่ตรงตำแหน่งไปก่อนนะครับเลโอเนลเมสซี่ครับ AMF ได้อันดับที่ 4 ครับ อันดับที่ 3 ครับสุดหล่อของผมและของใครอีกหลายคนครับริคาโดกากายิงด้วยซ้ายทักทายก่อนเลยสบายดีไหมกาก้าได้ผลโหวตไปทั้งหมด 15,561 คะแนนนะครับนี่ก็เป็นสุดหล่ออีกคนหนึ่งที่เป็น hole player hole player เนี่ยแน่นอนแต่คนอื่นหล่อหรือเปล่าไม่รู้แต่กาก้าผีกาก้าเราหล่อแน่นอนครับผม <laughs> กาก้าตอนนี้นะครับผมในเกมเนี่ยก็จะมีเวอร์ชัน Legendary เวอร์ชันเดียวนะครับเป็นร่างของ AC มิลานนะครับก็หวังว่าเหลือเกินนะครับอนาคตน่าจะมีร่างของเรอัลมาดริดมาบ้างนะครับผมสำหรับผีกาก้านะ กาก้ามีความสามารถในการครองบอลที่สูงมากนะครับผมสามพี่น้องครองบอลเนี่ยครองบอลกับเท้าดีมากนะครับแล้วเติมขึ้นมาสอดขึ้นมาทำประตูได้บ่อยครั้งนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรุกสาย killer pass สวยๆนะครับแต่เรื่องของครองบอลไว้กับเท้าแล้วรอจังหวะเติมนะครับ speed ต้นดีนะครับสำหรับกาก้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมยิ่ง hole player ด้วย speed ต้นดีด้วยนะครับแล้วจบสกอร์ก็พอพึ่งพาได้ด้วยนะครับครองบอลก็ดีอีกด้วยนะครับผมตัวนี้ก็เลยเป็นที่หมายปองของสาวๆนะอดีตเอ้ย <laughs> ริคาโดกาก้าหรือผีกาก้าครับอันดับที่ 3 อันดับที่ 2 ครับ ถ้าพูดถึงมนรักลูกทุ่งเอ้ย มนขลังของแซมบ้าก็ต้องนึกถึงคนนี้ครับโรนัลดินโญ่ครับ ได้ผลโหวตไปทั้งหมด 15,561 คะแนนนะครับ ปัจจุบันก็มีร่างของบาร์เซโลนาแล้วก็ร่างของเอซีมิลานใน database นะครับโรนัลดินโญ่เป็นอีกหนึ่งคนที่ครองบอลได้ดีมากๆนะครับ เทคนิคแพรวพราว movement special เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากนักเตะคนอื่นนะครับ มีจังหวะสายก้นอยู่หน้ากรอบเขตโทษด้วยนะครับผมเสียดายผมไม่ได้ทำมาให้ดูนะ เดี๋ยวอาจจะรีวิวให้ดูนะครับ ดูว่าหมุนหลอกไป 1 ดอกแล้วแทงลูกนี้โลมาริโอ โรนัลดินโญ่มีความสามารถในการครองบอลที่สูงมากนะครับ และที่สำคัญมีเทคนิคแพรวพราว skill ลูกเล่นสนับสนุนในการครองบอลเนี่ยเพียบเลยนะ ก็เป็นสไตล์คลาสสิกแซมบ้าแบบเพียวๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็เรื่องของการยิงปั่นไกลนะครับผมทำได้ดีนอกกรอบเขตโทษนะครับ แต่ในช่วงท้ายเนี่ยอาจจะหมดหน่อยนะฮะอาจจะหาตัวมาแทนเขาหน่อยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยส่วนตัวสุดจัดหนึ่งในใจตลอดกาลตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกของผมเลยนะครับโรนัลดินโญ่ครับลูกนี้ด้วยใจกว้าง โอ้โห แล้วใจกว้างกลับครับ สุดจัด <laughs> แล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 ของเราในคลิปนี้นะครับมิดฟิลด์ตัวรุกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดณขณะนี้นะครับเควินเดอบรอยเนอะโอ้โห เดอบรอยได้ผลโหวตไปทั้งหมด 16,191 คะแนนนะครับ หลายคนบอกว่ามิดฟิลด์ที่เปิดบอลได้นุ่มเท้าแม่นยำมากที่สุดขณะนี้ที่ยังเล่นอยู่นะครับเควินเดอบรอยนั่นเองนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวก็คงมี featured player ออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเดอะบอยนะครับมีความสามารถเด่นเรื่องของการผ่านบอลเนี่ยแม่นยำมากๆนะครับเรื่องของการครองบอลก็ดีนะครับการยิงก็ดีนะครับผมการสอดแทรกเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่า Creative Playmaker ไงแต่ว่าหลักๆ คือเอาไว้จ่าย killer pass สวยๆนะครับทั้งในชีวิตจริงและในเกมเนี่ยคือ killer pass สวยๆเยอะมากสำหรับเดอะบอยนะครับยกมือขอหน่อยถึงแม้ว่าจะเป็น Creative Playmaker แต่ก็เติมขึ้นมาบ้างในบางครั้งนะครับเมื่อต้องการใส่สกอร์ให้กับทีมครับเควินเดอะบอยครับผม number 17 is the best นะครับดูจังหวะนี้อีกทีหนึ่งโอ้โห ใจกว้างดังขุนเขาแล้วล็อกวนมาแล้วยิงใส่เข้าไปเลย นี่เป็นจังหวะที่รีวิวไว้ในเวอร์ชันล่าสุดของเควินเดอะบอยเลยนะครับ สวยๆเลย และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าอันดับที่ 11 ถึง 20 มีใครบ้างตามหน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันโหวตคลิปจัดอันดับตำแหน่งต่อไปคือตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปหรือคอมเมนต์แรกได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time.